ขายสินค้าออนไลน์แบบคนรวย คิดและทำแบบนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ การขายสินค้าออนไลน์ไม่ใช่แค่เรื่องของการโพสต์ขายแล้ว รอลูกค้าแต่ต้องคิดอย่างมีกลยุทธ์ มีวิสัยทัศน์ และสร้างความแตกต่างเพื่อสร้างความสำเร็จ ที่ยั่งยืนหากคุณอยากขายสินค้าออนไลน์แบบคนรวยลองทำตามแนวทางนี้ 1. เลือกสินค้าที่มีมูลค่าและเป็นที่ต้องการ สินค้าเฉพาะกลุ่ม Niche Product เศร้าเลือกสินค้าที่ไม่ใช่ใครก็ขายได้ และมีลูกค้ากลุ่มเฉพาะที่พร้อมจ่ายเช่น สินค้าหรูหราสินค้าเกี่ยวกับสุขภาพหรือสินค้าเทคโนโลยี เพิ่มมูลค่าสินค้า หากสินค้าคล้ายกับของคนอื่น ให้เพิ่มมูลค่าด้วยการออกแบบแพ็กเกจสร้างเรื่องราว หรือให้บริการพิเศษ เช่น การรับประกันการส่งฟรีหรือคำแนะนำหลังการขาย ขายสินค้าตามกระแส ศึกษาว่าสินค้าอะไรที่กำลังมาแรงและตอบโจทย์ความต้องการในปัจจุบัน 2. สร้างแบรนด์ให้ดูแพง ใช้ชื่อแบรนด์ที่จำง่าย และมีความเป็นเอกลักษณ์ เช่น ชื่อที่สื่อถึงความหรูหราคุณภาพหรือความพรีเมียม ออกแบบโลโก้และแพ็กเกจให้ดูดี การออกแบบที่สวยงามช่วยสร้างความประทับใจและเพิ่มมูลค่าให้สินค้า สร้างความน่าเชื่อถือ ใช้ภาพถ่ายสินค้าที่ดูเป็นมืออาชีพ รีวิวจากลูกค้า และแสดงตัวตนของแบรนด์อย่างชัดเจน 3. ตั้งราคาที่สะท้อนคุณค่า อย่ากลัวที่จะตั้งราคาสูงหากคุณสามารถนำเสนอคุณค่า และประสบการณ์ที่ลูกค้าได้รับได้อย่างชัดเจน สินค้าราคาสูงมักทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าได้สินค้าที่ดีกว่า โดยเฉพาะหากบรรจุภัณฑ์ การบริการและการตลาดสนับสนุนภาพลักษณ์นั้น 4. ใช้การตลาดแบบคนรวย การตลาดเชิงเนื้อหา Content Marketing เศร้าสร้างบทความวิดีโอหรือโพสต์ ที่ให้คุณค่าเช่น สอนวิธีใช้สินค้าเคล็ดลับที่เกี่ยวข้องหรือแรงบันดาลใจที่ดึงดูดลูกค้า ใช้โซเชียลมีเดียอย่างมีกลยุทธ์ ลงโฆษณาที่กำหนดกลุ่มเป้าหมายชัดเจน เช่น คนที่สนใจสินค้าไลฟ์สไตล์หรูหรา สร้างการรับรู้แบรนด์ผ่านอินฟลูเอนเซอร์ ใช้ผู้มีอิทธิพลในสื่อสังคมที่ตรงกลุ่มเป้าหมาย ช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือและขยายฐานลูกค้า 5. ให้บริการเหมือนลูกค้าคือ VIP บริการรวดเร็วและเป็นมืออาชีพ ตอบคำถามลูกค้าและแก้ไขปัญหาอย่างทันที ใส่ใจในรายละเอียด เช่นการส่งสินค้าพร้อมบัตรขอบคุณการห่อของขวัญ หรือการติดตามผลหลังการขาย สร้างความสัมพันธ์ระยะยาว ใช้ระบบสมาชิก Loyalty Program หรือให้ส่วนลดพิเศษสำหรับลูกค้าเก่า 6. ลงทุนในเทคโนโลยี ใช้เว็บไซต์หรือแพลตฟอร์มที่ดูหรูหรา เช่นใช้เว็บไซต์ที่ออกแบบสวยงามใช้งานง่าย และแสดงภาพสินค้าชัดเจน ระบบอัตโนมัติ เช่นระบบตอบคำถามอัตโนมัติ ระบบจัดการสต็อก หรือระบบวิเคราะห์ข้อมูลลูกค้า ใช้โฆษณาแบบเจาะจง ลงทุนในโฆษณาที่เข้าถึงลูกค้ากลุ่มเป้าหมาย เช่น การใช้ Google Ads หรือ Facebook Ads อย่างมีกลยุทธ์ 7. คิดแบบนักลงทุนไม่ใช่แค่ผู้ขาย ขยายธุรกิจอย่างมีกลยุทธ์ อย่ามองแค่การขายสินค้าชิ้นเดียว แต่สร้างโอกาสขายสินค้าหลายรายการหรือสร้างแพ็กเกจเพื่อเพิ่มมูลค่า สร้างกระแสเงินสดหลายทาง Multiple Income Streams เช่นขายสินค้าออนไลน์ พร้อมสร้างรายได้จากการให้คำปรึกษาหรือสร้างคอร์สออนไลน์เกี่ยวกับสินค้า มองภาพรวมระยะยาว ลงทุนในแบรนด์การพัฒนาตัวเอง และการเรียนรู้เรื่องธุรกิจอยู่เสมอ บทสรุป การขายสินค้าออนไลน์แบบคนรวย ไม่ได้อยู่ที่การมีทุนมาก แต่ขึ้นอยู่กับการคิดและทำงานอย่างชาญฉลาดเริ่มต้น จากการสร้างแบรนด์ที่โดดเด่น การเลือกสินค้าที่มีคุณค่า และการให้บริการที่เหนือชั้นหากคุณลงมือทำอย่างต่อเนื่อง และมีแผนที่ชัดเจนคุณก็สามารถสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้ไม่ต่างจากคนรวย คิดแบบนักการตลาด ศิลปะแห่งการเข้าใจและตอบสนองความต้องการของตลาด การตลาด Marketing เป็นมากกว่าการขายสินค้าและบริการแต่เป็นกระบวนการที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์การวิเคราะห์ และความเข้าใจพฤติกรรมมนุษย์อย่างลึกซึ้งเพื่อสร้างคุณค่าและตอบสนองความต้องการของตลาดในแบบที่ดีที่สุด หากคุณต้องการพัฒนาทักษะการคิดแบบนักการตลาดบทความนี้จะแนะนำแนวคิดและวิธีการสำคัญที่ช่วยให้คุณนำไปปรับใช้ได้จริง 1. มองโลกผ่านสายตาของลูกค้า นักการตลาดที่ดีต้องมีความสามารถในการเข้าใจลูกค้า ไม่ใช่แค่สิ่งที่พวกเขาต้องการในปัจจุบัน แต่ยังมองเห็นถึงความต้องการที่พวกเขายังไม่รู้ตัวการทำความเข้าใจลูกค้าเริ่มต้นจาก การวิจัยตลาด สำรวจและวิเคราะห์พฤติกรรมความต้องการและความเจ็บปวด Pain Points ของลูกค้า การฟังเสียงลูกค้า ใช้ความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากลูกค้าเป็นข้อมูลสำคัญในการพัฒนาสินค้าหรือบริการ การสร้างโปรไฟล์ลูกค้า Customer Persona รู้จักลูกค้าในเชิงลึกเช่น อายุอาชีพความสนใจและไลฟ์สไตล์ 2. คิดเชิงกลยุทธ์ วางแผนให้ตอบโจทย์ การตลาดที่ประสบความสำเร็จต้องอาศัยการวางแผนที่มีเป้าหมายชัดเจน และเหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายเช่น กำหนดเป้าหมายทางการตลาด Marketing Objectives เช่นการเพิ่มยอดขายการสร้างการรับรู้แบรนด์ หรือการเพิ่มส่วนแบ่งการตลาด เลือกกลยุทธ์ที่เหมาะสม เช่นการตลาดดิจิทัล Digital Marketing การตลาดแบบบอกต่อ Word of Mouth หรือการตลาดเชิงประสบการณ์ Experiential Marketing ปรับตัวอย่างรวดเร็ว เนื่องจากตลาดเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนักการตลาดต้องพร้อมปรับแผนตามสถานการณ์ 3. สร้างความแตกต่างให้กับแบรนด์ แบรนด์ที่ประสบความสำเร็จมักมีจุดขายที่ชัดเจนและโดดเด่น ซึ่งอาจมาจาก การสร้างเรื่องราวของแบรนด์ Brand Storytelling เล่าเรื่องที่น่าสนใจและสะท้อนคุณค่าของแบรนด์ การสร้างอัตลักษณ์แบรนด์ Brand Identity เช่นโลโก้สีฟอนต์และเสียงของแบรนด์ การพัฒนานวัตกรรม การนำเสนอสินค้าหรือบริการใหม่ที่แตกต่างจากคู่แข่ง 4. ใช้ข้อมูลและเทคโนโลยีอย่างชาญฉลาด ในยุคดิจิทัลการใช้ข้อมูล Data และเทคโนโลยีช่วยให้นักการตลาดเข้าใจตลาดได้ดีขึ้นตัวอย่างเช่น การวิเคราะห์ข้อมูล Data Analytics วิเคราะห์ข้อมูลลูกค้าเพื่อหาข้อมูลเชิงลึก Insights การตลาดอัตโนมัติ Marketing Automation ใช้เครื่องมือ ช่วยจัดการแคมเปญและปรับแต่งข้อความให้เหมาะกับแต่ละบุคคล การใช้ AI และ Machine Learning ช่วยพยากรณ์แนวโน้ม และปรับกลยุทธ์ให้มีประสิทธิภาพ 5. ใส่ใจการสื่อสารและสร้างความสัมพันธ์ การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและยั่งยืนกับลูกค้าเป็นหัวใจสำคัญของการตลาดตัวอย่างเช่น การสื่อสารที่จริงใจ ใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายและตรงประเด็น การสร้างชุมชนแบรนด์ Brand Community ทำให้ลูกค้ารู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของแบรนด์ การบริการหลังการขาย ให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนลูกค้าหลังการซื้อสินค้า บทสรุป การคิดแบบนักการตลาดไม่ได้จำกัดอยู่แค่การโปรโมทสินค้าแต่ยังรวมถึงการสร้างประสบการณ์ ที่มีคุณค่าให้กับลูกค้าการวางแผนอย่างมีกลยุทธ์ และการพัฒนาตัวเองให้พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอเมื่อคุณเข้าใจวิธีคิดแบบนักการตลาดคุณจะสามารถสร้างสรรค์แนวทางใหม่ๆ ที่ช่วยให้แบรนด์ของคุณเติบโตและประสบความสำเร็จ ในระยะยาวได้อย่างยั่งยืน 7 วิธีปิดการขายแบบง่ายๆที่ช่วยเพิ่มโอกาสสำเร็จ การปิดการขายเป็นขั้นตอนสำคัญที่เปลี่ยนผู้สนใจให้กลายเป็นลูกค้าหากคุณกำลังมองหาเทคนิคที่ใช้ได้จริง และไม่ซับซ้อนนี่คือ 7 วิธีที่คุณสามารถนำไปใช้ได้ทันที 1. ถามตรงๆเพื่อยืนยันการตัดสินใจ ใช้คำถามที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกพร้อมตัดสินใจ เช่น สินค้าแบบนี้ตรงกับความต้องการของคุณไหมครับ ค่ะ ให้ผมดิฉันจัดการส่งให้เลยดีไหมครับ ค่ะ การถามตรงๆช่วยสร้างจุดตัดสินใจและลดความลังเล 2. เสนอทางเลือกที่ชัดเจน ลดความลังเลของลูกค้าด้วยการให้ตัวเลือกที่ง่าย เช่น คุณอยากได้ขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ดีครับ ค่ะ จะชำระเงินแบบโอนหรือเก็บเงินปลายทางดีครับ ค่ะ วิธีนี้ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าตัดสินใจง่ายขึ้น 3. สร้างความเร่งด่วน กระตุ้นให้ลูกค้าตัดสินใจด้วยข้อเสนอที่จำกัดเวลา เช่น โปรนี้หมดเขตวันนี้นะครับ ค่ะ เหลือแค่ 5 ชิ้นสุดท้ายแล้วครับ ค่ะ ความเร่งด่วนช่วยลดการผัดวันประกันพรุ่ง 4. ใช้รีวิวหรือคำยืนยันจากลูกค้าคนอื่น นำเสนอความน่าเชื่อถือผ่านรีวิวหรือประสบการณ์ของลูกค้าคนก่อน เช่น ลูกค้าท่านอื่นที่ซื้อไปก็ชอบมากเลยครับ ค่ะ นี่คือสินค้าขายดีที่ทุกคนกลับมาซื้อซ้ำครับ ค่ะ รีวิวช่วยเพิ่มความมั่นใจในการตัดสินใจ 5. ให้ของแถมหรือข้อเสนอพิเศษ เพิ่มคุณค่าให้ลูกค้ารู้สึกว่าได้มากกว่า เช่น ถ้าคุณสั่งวันนี้รับของแถมฟรีทันทีครับ ค่ะ สั่งซื้อ 2 ชิ้นมีส่วนลดพิเศษให้ครับ ค่ะ การให้ข้อเสนอพิเศษช่วยกระตุ้นให้ลูกค้ารู้สึกคุ้มค่า 6. ตอบข้อกังวลของลูกค้าให้ครบถ้วน รับฟังและแก้ไขข้อสงสัยหรือความกังวล เช่น หากลูกค้าบอกว่ากลัวว่าสินค้าไม่ตรงปกให้ตอบกลับว่า เรารับประกันสินค้าหากไม่พอใจยินดีคืนเงินครับค่ะ เมื่อข้อกังวลถูกแก้ไขลูกค้าจะรู้สึกมั่นใจมากขึ้น 7. ใช้คำพูดสร้างความรู้สึกเป็นเจ้าของ ใช้ภาษาที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเป็นเจ้าของแล้ว เช่น สินค้านี้เหมาะกับคุณมากเลยครับค่ะ คุณจะชอบสินค้านี้แน่นอนครับค่ะ วิธีนี้ช่วยเพิ่มอารมณ์และความมั่นใจให้ลูกค้า